อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศที่สดใสของเช้าทำงานอีกวันหนึ่ง ขณะนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 45 ถึง 7 โมง 50 พนักงานทุกคนก็ได้มารอเข้าแถวมีตติ้งก่อนเข้าไปเฮ็ดงาน อันนี้ก็สิเป็นการเข้าแถวรวมเบิดทั้งโรงงานเด้ สำหรับผู้ใดที่ถามฉันเข้ามาว่าบริษัทฉันรับคนบ่ เอาจริงๆ หญิง ฉันก็บ่แน่ใจ ฉันก็บ่ค่อยรู้อีหลี พวกเธอก็ลองมาเบิ่งอยู่หน้าป้อม รปภ. เอาเด้อ <laughs> หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เวลา 5 โมงแลง ก็สิย่างแตนแลนแตนแลนไปหน้าออฟฟิศคือเก่า ไปหยังวะติ นี่ค่ะ ไปหาลักกะเพราเหมือนเดิม บางคอมเมนต์ที่เม้นบอกฉันว่าเก็บกะเพราแบบนี้มันก็ดับแนวเบิดตั๊ว เป็นหยังคือบ่เก็บเอาแต่ใบหรือว่าเอาแต่ใบใต้มันดีๆ หญิง ฉันสิบอกว่าฉันอยู่โรงงานนี้มาประมาณ 8 ปีแล้ว ฉันก็เก็บแบบนี้มา 8 ปีแล้ว แล้วเบิ่งแทนที่มันสิดับแนว และนี่ฉันก็ต้องมาเก็บมันออก คันสิถอนทั้งต้นมันก็เสียดาย เพราะว่าหยังวะติ มันสิมาเกิดอีหยังหม่องนี้ บริเวณหม่องนี้มันเป็นหน้าฮ้านหมอลำฉัน แล้วเบิ่งตอนนี้ฉันสิบอกว่าบริเวณรอบๆ โรงงานฉันนะ ต้นกะเพราได้เกิดล้อมรอบไว้เบิดแล้วค่ะ <laughs> บ่มีทางดับแนว พวน พวกเธอสิให้มันดับแนวจั่งใดหญิง มันเกิดไปสู่หม่องเอาโลด ฉันสิบอกว่าใต้ต้นดอกเข็มหมู่นี้มีแต่เบี้ยกะเพรา ล่าสุดก็บ่ต้องไปเห็นความสวยงามของดอกเข็มดอก พู้น ไปเบิ่งความสวยงามของดอกต้นกะเพราเอา <laughs> ก็มันแผ่มันหลายอีหลีเนาะสู บอกเลย สิเทิงเก็บเทิงถอนต้นจั่งใดก็บ่มีทางดับแนวค่ะ <laughs> ได้ใบกะเพราแล้วก็ไปค่ะ ไปหาสแกนบัตรเมือบ้าน แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าห้องเด้ เฮาก็สิมาย่างตลาดตาลีคือเก่า ก็มุ่งหน้าสู่เขียงเนื้องัวเลยค่ะ นี่ค่ะ แนวที่ฉันสิสั่งเอาก็คือเนื้อขาลาย แต่ว่าเขาเจ้าขายโลละ 280 ฉันก็เลยว่า แม่ค้า หนูเอาแค่ 100 เดียวได้ไหมคะ <laughs> แม่ค้าแนมหน้า แต่ว่าเพิ่นก็ใจดีค่ะ 100 เดียวเพิ่นก็ขาย จากนั้นก็สิมาหาวางสิ่งของสัมภาระ และนี่ เอฟเสื้อผ้ามาอีกแล้วสามโต สิ่งที่แนบเนียนและก็แยบยลที่สุดก็คือเฮาต้องเสี่ยงไว้ก่อน แล้วเฮาก็สิทยอยออกมาใส่ทีละโต <laughs> บ่ก้อนแก้วก้อนคำมันจั่งสิบ่สงสัย มันจั่งสิบ่ท้วง พูดถึงมันก็บ่ได้ด่าดอกหญิง แต่ว่ามันจ่ม จ่มจั่งใดฮู้บ่ ซื้ออีกแล้ว คำว่าซื้ออีกแล้วของมันนี่มันบาดไปถึงก้นบึ้งของหัวใจพุ้นเด้ ได้ยินแล้วมันก็บ่มีกำลังใจในการเอฟโตต่อไป <laughs> หลังจากนั้นก็สิมาหาหุงข้าวหุงน้ำไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาเนื้อขาลายที่เฮาซื้อมาบางหั้นน่ะ 100 ไปทำการล้าง ล้างเฮาก็สิล้างใส่เกลือนำเด้อ ถามว่าล้างเพื่อหยังวะติ บ่รู้ ล้างไปซะละ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาผักยางตางหญ้าเฮามาทำการล้าง ผักมื้อนี้ก็สิมีแค่ใบกะเพรา แล้วก็บักพริกอยู่สี่ห้าหน่วยค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็ได้เนื้อขาลายของเฮานั่นล่ะมาทำการหั่นเป็นท่อนบางๆ ไว้ แต่ว่าระหว่างที่หั่นอยู่นี่เนาะ ฉันก็พินิจพิจารณาเบิ่งว่าหญิง ป๊าด มันคือได้หลายแท้ หลังจากนั้นก็ได้ตัดสินใจว่าเฮ็ดเคิ่งเดียวก็พอ อีกเคิ่งหนึ่งเอาไว้เฮ็ดเมนูอื่น <laughs> สูก็เนื้อตั้งว่า 100 เนาะ เฮาสิมาเฮ็ดเมนูเดียวเบิด ว้าย บ่ได้เด้นี่ เอฟซีก็สิท่าสิคองแม่นบ่ อีกเคิ่งหนึ่งเจ้าสิเฮ็ดเมนูหยังบัดติ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการเด็ดกะเพราที่เฮาลักมานั่นล่ะเตรียมไว้ และนี่ อีนี่คือนิสัยบ่ดีแท้สู เฮ็ดแนวกินมื้อเช้าครกก็บ่ล้าง นี่ พวกเธอบ่ต้องมาเม้นด่ามันเด้อ ฉันด่ามันให้แล้ว <laughs> จากนั้นก็เอาบักพริกกับกระเทียมลงไปตำ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันตั้งกระทะ เอาใหม่ เอาน้ำมันใส่กระทะค้างไฟ แล้วก็เอาบักพริกกับกระเทียมที่เฮาโขลกเตรียมไว้นั่นล่ะลงไปทำการผัดการเจียวให้มันหอม เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อขาลายที่เฮาหั่นไว้ลงไป จากนั้นก็สิมาทำการปรุงรสบัดทีนี้ เฮาก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาล รสดีที่จับโตกันเป็นก้อน แล้วก็ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัว จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำล้างครกค่ะ เอา แม่นอ่อมหรือผัดล่ะนี่สู พอแต่ซิมรสชาติได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจุกๆ จากนั้นก็ตามเดิมค่ะ ตบท้ายด้วยซอสหอยนางรม ถามว่าใส่ตอนท้ายมีสูตรหยังบ่ มีเคล็ดลับหยังบ่ เอฟซีถามฉันเข้ามาหลาย บ่ค่ะ ก็ใส่แค่อยากใส่ซื่อๆ <laughs> บ่ได้มีสูตรหยังเลยสู ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราเนื้อน่องลาย อู้ย หญิงหอมบักคัก แต่ว่าคันแม่นเฮ็ดผัดกะเพราจั่งซี้ ฉันก็ต้องมีไข่เจียวให้ก้อนแก้วก้อนคำกินแม่นบ่ ปัญหามันอยู่ตรงนี้หญิงเอ้ย ฉันกลับมาฮอดห้องแล้ว ฉันลืมซื้อ แล้วอีกอย่างบวกกับความคร้านขับรถออกไปซื้อค่ะ บ่เป็นหยัง กินผัดกะเพรากับตำบักหุ่งก็ได้วะ <laughs> ก็เลยสิมาทำการเปิดร้านตำบักหุ่งนั่นล่ะ การตำบักหุ่งก็สิกะเวลาคือเก่า ก็กะเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ก็ตรงเวลาที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำกลับมานั่นล่ะ มื้อนี้นางก็เฮ็ดโอ ฉันก็เลยโทรไปถามนางอยู่เด้ มื้อนี้ฉันสิเฮ็ดเมนูใบกะเพราเนื้อน่องลาย ฉันเลยถามนางว่าใส่พริกแกงบ่ หรือว่าผัดกะเพราแข็งๆ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เลยตอบมาว่าเฮ็ดอิหยังก็กินเบิดล่ะ แซ่บเบิดล่ะ ว่าแต่เมียเฮ็ด บู๊ย สู มื้อนี้ผัวคือมาแนวละมุนแท้ คือว่ามื้อแลงสิหมานว่ะ สาธุเด้อ หมานแน่เด้อ ให้จัก 3434 แน่เด้อ อัน 3434 นี่หมายถึงลุกกินน้ำกับลุกเยี่ยวเด้ <laughs> โอ้ย บ่เคยหมานจักเทื่อดอกหญิง แฮ่งแต่เลิก 2 ทุ่มจังซี้นะ แล้วก็กินข้าวอิ่มๆ บัดนี้หญิงเอ้ย นอนเบิ่งโทรศัพท์บ่พอ 20 นาที หาลางเทื่อนี่นะ หลับคาโทรศัพท์ตกใส่หน้าปกค่ะ หลับไผหลับมัน